พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบจอบตเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
ผมนายสมศักดิ์
ขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง
ได้มีโอกาสเข้าร่วมการประชุมพร้อมกับ ส่วนราชการและก็ภาคีเครือข่ายครับใน บทบาทนะครับของจังหวัดนะครับในการเป็นผู้นำ นะครับนำการเปลี่ยนแปลงนะครับภายใต้ยุทธศาสตร์ นะครับเพื่อขับเคลื่อนนะครับไปสู่ การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้ก็คิดว่า เป็นโอกาสดีครับรับความรู้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันโดยเฉพาะเป็นทีมที่จะใช้ ในการขับเคลื่อนงานนะครับรวมถึงเครือข่ายต่างๆว่ามันเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญที่จะต้อง ทำให้เกิด passion อย่างที่ท่านปลัดกระทรวงบอกแล้วนะครับเพื่อที่ภาคีเครือข่ายเนี่ย จะต้องนำกลับไปนะครับในการพูดคุยกันนะครับแล้วกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็แนวทางวางยุทธศาสตร์เชิงกลยุทธ์นะครับในการที่จะขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาในพื้นที่โดยเฉพาะครัวเรือนยากจนในพื้นที่จังหวัดไทย คิว เอ็ม ค่อนข้างที่จะจำนวนมากพอสมควรก็เป็นเป้าหมายที่ทุกภาคส่วนนะครับเป็นเป้าหมายร่วมกันนะครับในการที่จะ ไปขับเคลื่อนนะครับให้ พี่น้องของเราลืมตาอ้าปากได้นะครับแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับนำไปสู่ความยั่งยืนซึ่งจะเป็นภาพรวมของจังหวัด ยั่งยืนต่อไปครับ
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุ บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้ รักจังกระทรวงมหาดไทย
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย
คู่ขี้กันคือเรื่องของความยากจนกับยาเสพติดนะครับแต่เราพิจารณาแล้วนะครับ
น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายเวทีช่องทาง พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้ รักจังกระทรวงมหาดไทย
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย
ช่วยเหลือคนเปราะบางเหล่านี้ในระดับอำเภอและจังหวัดต่อไปนะครับ
ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
แผ่นดินท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดี กินดีเรื่อย
เจริญพรอามาพระครูโอภาสบุญญากร เจ้าคณะตำบลปากน้ำ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดชุมพร เจ้าอาวาสวัดทุ่งหงส์จังหวัดชุมพร สิ่งที่ได้รับจากงานที่เข้ามาอบรมได้เรียนรู้การทำงานของงานราชการมากขึ้น จากเดิมงานของคณะสงฆ์ได้ทำอยู่เป็นงานเกี่ยวกับสังคมอยู่แล้ว แต่ว่าการบูรณาการคือการร่วมมือกันระหว่างคณะสงฆ์กับภาครัฐของภาคหน่วยงานราชการเราไม่ค่อยได้มีการเชื่อมโยงกันในส่วนนั้น การได้มาอบรมคราวนี้ที่ได้มาในสถานที่นี้เพิ่มเติมที่เรียนรู้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของ โครงการต่างๆในของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะในโครงการในพระราชดำริต่างๆ ส่วนที่จะได้เอาไปใช้ต่อไปในงานของคณะสงฆ์จะไปบูรณาการเรื่องของการพัฒนาเยาวชน พัฒนาเด็กๆ ยกตัวอย่างโครงการที่เป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ก็ที่วัดของมาก็ทำพานักเรียนมาเข้าค่ายและทำนาเนี่ยเด็กก็ลงไปดำนา แต่ว่าอามาก็ทำตามภาษาที่พระเป็นเป็นองค์กรของคณะสงฆ์ทำไป ก็ไม่ได้มีการบูรณาการหลังจากนี้คิดว่ากลับไปก็น่าจะมีการเชื่อมโยงกันมากขึ้นเรื่องของการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับคณะสงฆ์
ราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขกันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบจอบตเทศบาล ผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์